สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์นะครับ ประจำในวันที่ หนึ่ง เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน นะครับ ว่าดวงชะตาในสัปดาห์นี้นะครับ ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะ จะมีเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง นะครับ ในเดือนนี้ก็ถือในช่วงสัปดาห์นี้ก็จะมีอิทธิพลดาวพระศุกร์เสริฐแล้วก็ดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับ ศุกร์เสริฐในตั้งแต่ สอง เมษายน หกเจ็ด สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาที ตามมาด้วยดาวพระอาทิตย์นะครับ ในวันที่ สิบสาม เมษายน หกเจ็ด ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีก็เป็นมหาอุดทั้งสองดาว มหาอุดคือวาสนาสูงส่งทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ นะครับ ดวงชะตาแบบนี้ขึ้นเร็วลงเร็วนะ ให้คุณจะต้องเนี่ยอย่าประมาทในการใช้ชีวิต นะครับ เพราะอาจารย์เห็นดวงชะตามาเยอะมาก เออ หลายคนเนี่ยโอ้โหมหาอุดเนี่ยสี่ห้าตัว แต่ทุกวันนี้ขายลูกชิ้นปิ้ง เออ ชีวิต ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาคุณเคยอู้ฟู่ แต่ตอนนี้คุณมันมันล้มไง คืออาจารย์เคยบอกไงนะครับ หลายคนเนี่ยนะ ถ้าคุณมีดวงชะตาที่เข้มแข็งขนาดนี้ อาจารย์ก็บอกเสมอว่า คุณต้องระวังนะ อย่าล้มนะ เออ อย่าล้มบางคนไม่เข้าใจหกล้มเหรอ ไม่ใช่ มันไม่ใช่หกล้มนะ มันคือการล้มในดวงชะตาคือดวงตกครับ นี่คือความหมาย นะ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบเข้าไว้ดีที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะสัปดาห์นี้นะครับ วันที่ดีที่อาจารย์จะพูดเสริมไป นะครับ ใน ตามศาสตร์ของจีนเนี่ยนะครับ ก็จะเสริมไปให้ นะ ก็คือในวันที่ สิบเอ็ด นะครับ วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นวันที่สำคัญนะครับ เออ นะ เป็นวันล้างซวย เป็นวันพัวกู่หลิบซิงนะครับ ก็ถือว่าโอกาสที่ฟ้าจะเปิดให้คุณเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่ดีนะ จะประสบความสำเร็จให้คุณเนี่ยล้างทุกสิ่งทุกอย่าง ทิ้งของเก่าไปนู่นนี่นั่นนะครับ ปรับต่างๆนะ ตัดผมตัดเผ้าด้วยในวันนี้จะเป็นผลดีนะครับ แล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเกิดของตัวเราเอี้ยด้วยนะครับก็ให้สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา ก่อนตู่ไทยก่อนปีใหม่ไทยคุณทำเลยในวันนี้สำคัญนะ ทั้งสิบสองราศีล้างบ้านให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครที่ผ่านมาคุณล้างไม่ทัน ก็ให้คุณเตรียมนะครับ น้ำห้าถังเหมือนเดิม นะ เออ คุณจะทำอีกก็ได้น้ำห้าถังก็ดูปริมาณสถานที่ของคุณเนี่ย นะจะห้าถังห้าขันได้หมด นะ ให้ใส่ใบทับทิมกับเกลือ นะครับถือว่าจะสามารถเนี่ยล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปได้ เวลาคุณพรมประพรมไม่ทั่วสถานที่ทั่วบ้านเนี่ยก็ให้คุณพูดไว้ด้วยนะครับเฮงไล่สวยคือเฮงไล่สวยคือเฮงไล่สวยคือนะครับเออคือขอไข่ก็คือคานนะนะเฮงไล่สวยก็สวยก็ซอโซ่ นะครับออกเอ็กเซนได้ถูกนะหมายถึงว่าดีมาไม่ดีไป นะครับเออคุณทำเลยทำอีกทีก็ได้ก่อนปีใหม่เนี่ยมันจะได้ล้าง สิ่งที่ไม่ดีออกไปให้หมดสิ้น นะครับเพื่อเริ่มต้นปีใหม่ฟ้าใหม่ของไทยก็จะประสบความสำเร็จนะก็ถือว่า เป็นมงคลก็อย่าลืมในวันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับช่วงเวลาที่ดีก็คือเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือ สิบห้านาฬิกาถึงหนึ่งทุ่ม นะครับทิศมงคลของวันที่สิบเอ็ดนะครับคือตะวันตกเฉียงเหนือทิศโชคลาภคือตะวันออกเฉียงใต้ นะครับก็ถือว่าเป็นมงคล ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเนี่ยในวันนี้อาจารย์ก็คงไม่ว่างทั้งวันนะนะเออเพราะฉะนั้นก็ต้องทำความสะอาดโต๊ะหมู่บูชาพระวันนี้ทำความสะอาดโต๊ะหมู่บูชาพระได้เลย นะครับเป็นมงคลจะประสบความสำเร็จนะเดี๋ยวพอเข้าสงกรานต์คุณจะได้ไม่ต้องทำเยอะนะครับเออช่วงนี้อากาศก็ร้อนด้วยนะเออ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับในดวงชะตาในสัปดาห์นี้อิทธิพลดาวศุกร์ก็เดินหน้าเสริฐเป็นมหาอุดกุมรัก นะครับคุณก็จะมีความสุขมีสิ่งที่ดีๆระวังปัญหาด้านสุขภาพเพราะมรณะวิ่งเข้ามาแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายอะไรมากมาย นะครับและดวงชะตาสหัชชะกุมรักเพื่อนฝูงจะมีเกณฑ์การไปมาหาสู่ติดต่อกับเจ้าชะตา ในช่วงนี้นะครับเรื่อยๆนะส่วนดาวพระอาทิตย์นี้ก็เข้าสู่ภพการเงินอาริกระดุมพระอุปสรรคปัญหาจะนำเงินนำทองมาให้นะครับอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสารพัดช่างต่างๆนะครับซ่อมนู่นนี่นั่นอะไร ซ่อมเสร็จปุ๊บคุณก็จะได้เงินก็จะได้เงินมากประสบความสำเร็จ นะหรือบางคนเนี่ยนะครับคุณอาจจะได้เงินเข้ามาปุ๊บเนี่ยอาจจะได้ไม่เต็มเพราะมีเกณฑ์การแบ่งสรรปันส่วนใช้หนี้นู่นนี่นั่นออกไปนะครับอย่างเช่นบัตรเครดิตเป็นต้น อ่ะดวงชะตาในด้านของการงานชาวราศีมีนเนี่ยถือว่าปัญหาเก่าๆที่คอยตามจี้ตามจิกคุณอยู่คุณอยู่เนี่ย นะครับขอให้คุณเนี่ยอดทนและหนักแน่น นะครับคุณจะสามารถฝ่าฟันผ่านปัญหามรสุมต่างๆในเรื่องของการงานของคุณไปได้ นะครับคนรักคู่ครองก็จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับเป็นที่พึ่งพานะครับช่วยคิดช่วยทำให้กับคุณเป็นอย่างดีส่วนด้านการเงินจะมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีแรงกดดันนู่นนี่นั่น นะครับเออบางคนอาจจะไปทำธุรกรรมกู้เงินกับธนาคารนู่นนี่นั่น นะให้คุณเตรียมรอรับโทรศัพท์ด้านการเงินจะมีคนโทรเข้ามาบางคนตกใจเดี๋ยวเจ้าหนี้โทรมาใช่ไหมเออก็แล้วแต่นะถ้าคุณมีโอกาสในเรื่องของการเงินการทองก็วางแผนด้านการเงินให้ดี คุณก็จะมีรายได้เข้ามานะครับส่วนเรื่องความรัก นะถือว่าเนี่ยคุณจะให้การช่วยเหลือคนรักคู่ครองอย่างเต็มที่นะครับแต่ว่าโอกาสมันก็จะพลาดสิ่งที่ดีๆต่างๆนะครับคือในช่วงนี้เนี่ยการเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายมากนะครับส่วนคนโสดก็จะมีคนเข้ามาให้คุณเนี่ยพูดคุยนู่นนี่นั่น นะครับเออเพราะฉะนั้นคุณยังไม่ควรที่จะไปรีบเร่งในเรื่องของความรักมากนะต้องใจเย็นๆเข้าไว้ซิมหลิ่งเลี้ยงนะครับไม่ต้องรีบร้อนความรักของคุณเนี่ยยังมีเวลาอีกเยอะ นะครับเออนะ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีมีนก็ขอให้คุณตั้งใจแล้วก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้จึงจะดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ